Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เราจะมาเที่ยวหินสามวาฬที่จังหวัดบึงกาฬกันนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้า Let's go
Elle va juste faire le Bouddha au téléphone.
นั่งรถจ้ะ ทุกคนพร้อม let's go ขึ้นมาถึงกันแล้วจ้า สิ่งขนาดเลยหัวฟูหมดเลย หินสามวาฬ นี่คือไกด์ของเรา มีไกด์นำเที่ยวด้วย อะไร เรียก
En fait, il y en a trois, il y en a deux sur lesquels tu peux avancer, je crois. Tu dois avoir un circuit avec une ou deux entrées. On roulait sur la route en bas, la route.
ทางข้างเป็นป่าหน่อไม้หน่อไร
Non.
หน่อไรหน่อโจด อยู่เทิงภูเนาะ ยายย่างไหวอยู่บ่ โอเคไหม โอเค โอเค พาแต่ยายมาย่าง <laughs> ยายบ่ได้ย่างออกกำลังกายดีหลาย พายายมาย่างซะเลย
มันก็สิเกิน
Ouais, restez bien au milieu.
กำลังจะขึ้นไปแล้วนะคะ
Allez, ça va, ça va.
ทุกคนโอเคไหม เอลิสโอเคไหม
Ça va? C'est ok, ma chouchou?
เราจะกำลังจะขึ้นปลาวาฬไปแล้วนะคะ
ได้ไปเบาๆ hein.
ยายคอยๆ ย่างเด้อค่ะว่า ย่างตรงกลางยาย
Voilà, on est sur une des trois baleines.
พริกไทยระวังเด้อ อูลูลู
Dans les espaces jaunes.
นี่พริกไทยใช้น้ำถิ่มแล้ว ไทยอาบน้ำน้ำแล้ว ว้าว
Ouais, il est à côté, il va nous faire des photos en fait sur la baleine.
C'est où numéro 3?
Hein?
อยู่ไสอันนี้ที่สาม อันนี้ที่สอง อันที่สาม
Et la femme, elle est là en bas, non?
ว้าย
C'est quand même pas vilain, vilain comme point de vue, hein.
ว้าย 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 พี่ใครระวังนะลูกนะ
Boyan, Boyan.
ยาน
Boyan, ouais, bon.
อุ้ย ไม่ใช่แม่โขงแม่น้ำโขง ป้าเสียมปัวเมียปัว ครั้งแรกนะคะที่เรามานี่ ครั้งแรกเลยจ้าที่ลูกสาวหลาขึ้นมาเทิงนี้ ว้าว ว้าวว้าวว้าวสวยมากจ้าวิวข้างบน เราอยู่ที่ตัวที่หนึ่งนะคะ ประมาณตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามอยู่ข้างพุ่น อยู่ข้างกันพุ่น ตัวเล็ก ไปจ้ะ อากาศร้อนมากๆเลยจ้ะ วางนะลูก ระวังระวัง
Gentil.
เย็นจนน้ำ แข็ง
On aura plein les balais.
ไปไปจ้า ร้อน ไปกันต่อ
Celui-là, il était
แดดบ่ายโมงบ่ายสองฮ้อนฮ้อน หินช้างบ่ ถ่ายรูปหินช้าง Éléphant
Tu veux faire une photo?
กุยยูคู่
Fais attention quand même, hein, ça glisse aussi.
เฮ้ย
Hein.
อันนี้รูปหินช้าง
Tu le vois le tintin?
ประตูภูสิงห์
เลยลงถ่ายรูปเลยครับ
Il y a une maison, oui.
เป็นจั่งใดยาย โอเคไหม สวยบ่ บ่เคยมาคือกันละครั้งแรก
À papa?
ภูสิงห์อยู่เทิงๆ
C'est la maison à papa, ça?
Elle est petite, hein?
Non, je crois que c'est la maison de Pirouette Cacahuète, ma chouchou, regarde.
จุดชมวิว
Son échelle, elle est
สางลอยบ่อ
Pas fait le bout du nez.
อู้ระวังเด้อยาย จับดีๆเด้อ
Les 200 lacs. Non, ça, 100 vols, 100 vols.
ว้าว ว้าวว้าว
Papa, laisse souffler papa 2 minutes. Viens, on va regarder en bas si on voit un tank. Est-ce qu'on voit un tank là-haut en bas? Regardez.
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะจ้า ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ